ครับสวัสดีครับท่านครับ การประชาสัมพันธ์ช่องทางสื่อต่างๆนั้นนะครับมีความสำคัญต่อชุมชนเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการขยายผลและนำเสนอต้นแบบดีเด่นและการขยายผลชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงทั้งบุคคลชุมชนกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องใช้สื่อช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ไปสู่ประชาชนอย่างกว้างขวางนะครับท่านครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยานะครับหรือสวท.พะเยานะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้สนับสนุนอนุมัติงบประมาณนะครับดำเนินการนะครับ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ให้กับกรมการพัฒนาชุมชนในทุกจังหวัดนะครับวันนี้ทางจังหวัดพะเยานะครับได้มีการจัดฝึกฝึกอบรม นักจัดรายการวิทยุ นะครับโดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมหรือกลุ่มเป้าหมายนะครับคือเจ้าหน้าที่จากอำเภอทุกอำเภออำเภอละหนึ่งท่านนะครับและก็ทางผู้นำเครือข่ายองค์กรชุมชนอีกหนึ่งท่านนะครับรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ ยี่สิบ คนครับวันนี้ครับ เราได้รับความร่วมมือนะครับจากทีมงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยานะครับเป็นอย่างดีนะครับในการอนุเคราะห์ด้านสถานที่และก็วิทยากรในการฝึกอบรมทางนี้ด้วยครับเชิญครับ
ครับสำหรับโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดรายการวิทยุให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและก็เครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ของจังหวัดพะเยานะครับก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนครับ สำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับพัฒนาชุมชนนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนากรเรานะครับ มีความรู้และทักษะในการประชาสัมพันธ์ในของการเรื่องของการจัดรายการวิทยุนะครับพร้อมกับเรามีเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์โดยมีผู้นำอชเครือข่ายผู้นำชุมชนต่างๆครับเป็นเครือข่ายของพัฒนาชุมชนเรานะครับเพื่อจะประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนเพราะว่าเนื่องปีนี้นะครับกรมของเรานะครับกรมการพัฒนาชุมชนครบห้าสิบปีกรมนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์งานนี้ให้ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับเพื่อ จะได้มีความเข้าใจและความรู้เกี่ยวกับงานพัฒนาชุมชนมากขึ้นครับ
ดิฉันนางบุรินทร์ขันทอง นักประชาสัมพันธ์เครือข่ายพัฒนาชุมชน ซึ่งทุกวันนี้จัดรายการวิทยุชุมชนที่อำเภอเชียงคำ หลายๆสถานีเหมือนกัน การจัดรายการเป็นนักประชาสัมพันธ์ เพราะว่าทางวิทยุเวลาเราประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆ ด้าน ส่วนราชการแล้วก็งาน บุญงาน พัฒนาชุมชนต่างๆเนี่ยเวลาเรามีการประชาสัมพันธ์ ประชาชนจะได้รับรู้ว่าหน่วยงานนี้ทำอะไรมั่งชุมชนนี้ทำอะไรอะไรได้บ้างในเรื่องของผลงานต่างๆของชุมชน ถ้าเอามาประชาสัมพันธ์จะทำให้ประชาชนรู้จักรู้จักว่าเออชุมชนนี้มีของดีอย่างไรบ้างเขาทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสังคมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรามีประชาสัมพันธ์ในส่วนของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของพัฒนาชุมชนหน่วยงานของการปกครองหน่วยงานของชุมชนในหมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านอะไรกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นงานโอท็อปก็เหมือนกันเราต้องมีของดีๆเราต้องบอกให้ชาวบ้านรับรู้การเป็นนักจัดรายการของการประชาสัมพันธ์ให้ให้เขารับรู้ว่าตรงนั้นมีของดียังไงตรงนี้มีของดีอย่างไรบ้างเนี่ยทำให้ชุมชนได้รับรู้ถึงสิ่งดีๆที่เขาเขาคาดไม่ถึงว่าตรงนี้มันมีอะไรดีนะอะไรพอเราประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยจะทำให้เขารู้จักว่าเออตรงนี้มีสิ่งดีอย่างนี้อ่าหน่วยงานนี้มีอย่างนี้อย่างเช่นพัฒนาชุมชนกิจกรรมต่างๆอบรมต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ประชาสัมพันธ์ให้เขารู้เขาเขาจะได้รู้ว่าเออตรงนี้เขาน่าจะมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะเขาก็ไปไปร่วมในกิจกรรมตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์หลายอย่างให้กับชุมชนนะคะดิฉันว่าตรงนี้ที่ที่เราจัดรายการอย่างเงี้ยในด้านประชาสัมพันธ์มีประโยชน์มากเลยค่ะในสื่อของวิทยุเนี่ยค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทีมงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวท.พะเยาแห่งนี้เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้สนับสนุนสถานที่และก็วิทยากรในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับขอกราบขอบคุณนะครับพี่น้องชาวพระนามชนจากทุกอำเภอและก็พี่น้องประชาชนผู้นำเครือข่ายองค์กรชุมชนทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกันฝึกอบรมวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้นำความรู้ความสามารถทักษะ ในความรู้วันนี้นะครับไปขยายผลไปดำเนินการนะครับช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุการผลิตรายการวิทยุนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อประโยชน์ให้เกิดแก่การขยายผลทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงและก็การสร้างภาพลักษณ์ให้กับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับขอบคุณมากครับ